การตั้งเป้าหมายในชีวิตส่วนตัวและการงานเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เรามีทิศทางและสามารถวางแผนเพื่อบรรลุผลสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือตัวอย่างของการกำหนดเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาวในทั้งสองด้านชีวิตส่วนตัวเป้าหมายระยะสั้น 1-6 เดือนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ออกกำลังกายอย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์เรียนรู้ทักษะใหม่และงอเรียนออนไลน์ หรือเข้าร่วมเวิร์กช็อปในเรื่องที่สนใจเช่นการทำอาหารการถ่ายภาพหรือการเล่นดนตรีปรับปรุงสุขภาพจิต นั่งสมาธิวันละ 10 นาทีหรือเขียนบันทึกความรู้สึกทุกวัน เป้าหมายระยะยาว 1-5 ปี พัฒนาความสัมพันธ์ สร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในครอบครัวและกับเพื่อนฝูงการเงินสุดคนสร้างเงินออมอย่างน้อย 6 เดือนของค่าใช้จ่ายเพื่อความมั่นคงทางการเงินสุขภาพร่างกายและจิตใจ มีสุขภาพแข็งแรงและสมดุล โดยการรักษานิสัยที่ดีในเรื่องการกินอาหารการออกกำลังกาย และการจัดการความเครียดการงานเป้าหมายระยะสั้น 1-6 เดือนเพิ่มทักษะการทำงาน ลงเรียนคอร์สออนไลน์หรือเข้าร่วมอบรมที่เกี่ยวข้องกับสายงานเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะสร้างเครือข่าย เข้าร่วมงานประชุมหรือสัมมนาทางวิชาชีพเพื่อสร้างแอร์และขยายเครือข่ายในสายงาน ปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงาน วางแผนการทำงานให้เป็นระเบียบมากขึ้น เช่นใช้เครื่องมือจัดการเวลา Time Management Tool หรือเทคนิคการทำงานเชิงรุก Proactive Work Techniques เป้าหมายระยะยาว 1-5 ปี ความก้าวหน้าในอาชีพ วางแผนและทำตามแผนเพื่อก้าวขึ้นในตำแหน่งที่สูงขึ้น เช่น การได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ หรือผู้บริหารพัฒนาความเชี่ยวชาญ มุ่งเน้นการเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านที่ทำงานอยู่เช่น การได้ใบรับรองวิชาชีพ Professional Certification หรือการได้รับการยอมรับในฐานะผู้เชี่ยวชาญจากวงการ สร้างสมดุลชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว หาวิธีที่ทำให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีเวลาพักผ่อนที่เพียงพอเพื่อสุขภาพที่ดีการตั้งเป้าหมาย เป็นเพียงขั้นตอนแรกการทำแผนการปฏิบัติ และการติดตามผลเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราไปถึงจุดหมายยอที่ตั้งใจไว้